สังสารวัฏวังวนแห่งผมทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิววดวกวนอยู่ในวังวนแห่งน,นี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่วจิตใจหมองมัวด้วยบาปอกุศลยอมส่งผลให้บังเกิดในทุกที่มีไปหามีมา ล็อบปูลขุ่มต่างๆที่สุดสยดสยองเราร้อนร,รุนแรงเจ็บปวดทรมานเนินนานดุดการหยุดนิด้น ห้ามหารวานารกนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ดวนค่าดังกว่าโรารวานารกโทษของน้ำมันในมหา,รานรกขุมที่ห้า ความจริงของชีวิตคือทุกคนต้องตายไม่ว่าจะชาติไหนภาษาไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะรู้หรือไม่รู้ตายแล้วล้วนต้องไปสู่ปอลโลกการไปสู่ปรโลกเขาไม่ได้ตัดสินกันทีใครหลอก ใครสวยใครขี้เรหรืออัปหลักใครรวยใครจนใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีพวร้ปงบรอง,ห,งหรือมีอำนาจวาสนามากเพียงใดก็ตามแต่จะตัดสินกันที่บุญและบาปสิ่งใดที่ได้กระทำไว้ ก็จะเห็นเป็นกรรมในมตอนใกล้จะละโลกซึ่งจะเห็นได้ด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพังผู้ที่อยู่แวดลอ้อมไม่อาจจะเห็นได้ใครได้กระทําความดีเอาไว้ภาพดีๆก็จะเกิดขึ้นในใจใจก็จะผ่องใสสุขติก็จะเป็นที่ไป แต่ถ้าหาใครทำความชั่วเอาไว้ภาพไม่ดีก็จะมาปรากฏให้เป็นกรรมนิมิตเช่นเดียวกัน ความหมองจะพากายละเอียดออกจากปากช่องจมูกแล้วผ่านเข้าสู่อุโมงค์มิติสีดำไปสู่มหานรกภูเขาขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระงานอยู่กลางมหานโร,รคือสถานที่ทำทันทรมานสัตว์นรกซึ่งอน,นี้เคยเป็นผู้ผลิตน้ำเมารายอย่างผู้เขาขนาดย่อม ที่มีขนาดแตกต่างลดหลั่นกันลงไปมากมายคือสถานที่ทำทันทรมานสัตว์ลงซึ่งอดีตเคยเป็นผู้ผลิตรายย่อยไล่เลี่ยดต่างกันไปตามอำนาจแห่งกรรมมอพักทังหลังที่มีขนาดแตกต่างลดหลั่นกันลงไปมากมายคือสถานที่ทำทันทรมานสัตยหลง ึ่งอดีตเคยเป็นผู้ขายร้ายใหญ่รายย่อยไลย่เลี่ยต่างกันไปตามอำนาจแห่งกรรมโดยจะมีทั้งบ่อขนาดใหญ่จุสัตว์นรกได้นับล้านและจะมีทั้งบ่อขนาดเล็กทุสัตว์นรกได้เพียงแค่รายเดียว สองข้างลาําธารน้ำกรดสีดำคือสถานที่ทำทันทรมานสัตว์นรกซึ่งอดีตเคยเป็นผู้ดื่มน้ำเมาทั้งหลายสัตว์นรกแม้เป็นเพียงแค่ผู้ดื่มน้ำเมาเท่านั้นก็ยังคงมีรูปร่างที่ใหญ่โตปานภูเขาเรากาเลยทีเดียวยิ่งโตมากขึ้นเพีงใด ก็ย,ยิ่งมีอายุที่ยืนยาวและความทุกข์ทรมานก็มากขึ้นเพียงนั้นนี่คือสัตว์นรกปลายน้ำอดีตผู้ด,ดื่มน้ำเมา และนี่คือสัตว์นรกต้นน้ำอดีตผู้ผลิตน้ำเมารายใหญ่สัตว์นรกที่ตัวใหญ่มหึมน,นี้คือผู้ผลิตน้ำเมาร้ายใหญ่ในเมืองแต่ทว่าวันนี้ด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมดังกล่าวจึงทรงผลให้มามังเกิด ภายในปล่องภูเขาขนาดใหญ่ที่ตั้งตระงานอยู่ใจกลางมหานรกขุมที่ห้าซึ่ง,งภายในปล่องภูเขาขนาดใหญ่นี้จะมีความเร่าร้อนรุนแรงอย่างยิ่งเปลวไฟในเมืองมนุษย์ที่สามารถเผาผลานชีวิตและสรรพสิ่งให้หมอดเป็นจุนได้อย่างง่ายดาย ไม่อาจเปรียบได้กับอานุภาพความร้อนแรงของดวงอาทิตย์แม้สักเิีวหน่งว่าแม้ดวงอาทิตย์ที่มีอนุภาพยิ่งใหญ่ทั้งเพลงนี้แต่หากนำดวงอาทิตย์ทั้งดวงย้อนลงในมหานรกและ้วละก็อนอุภาพความเร้าร้อนของมหานรก สามารถทำลายดวงอาทิตย์ให้มาลายหายสูญได้เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นด้วยผลนแห่งกรรมดีตผู้ผลิตน้ำเมวร้ายอย่างนี้กลับต้องมาเป็นผู้ผลิตน้ำกรดลายใหญ่ในมหานรณที่ร้อนแรงยิ่งไปกว่าความเร่าร้อนใดๆ ด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัสน้ำกรดสีดำรหนี้จะไหลออกมาจากภายในกายของสัตว์นรกตลอดเวลาอย่างไม่มีวันเหือแท้งไม่มีช่วงเวลาหยุดการผลิตแม้น้ำกรดในมือ อนุภาพที่รุนแรงสักเพียงใดก็ตามจนสามารถกัดกร่อนทำลายได้แม้แต่หินถาเล็กกล้าหรือแม้กระทั่งสามารถกราชีวิตมนุษย์ได้อย่งง่ายแต่ถึงกระนั้นหากเปรียบกับน้ำฝดในมหานลกแล้วน้ำในเมืองมนุษย์ก็มีต่างไปจากหยาดน้ำฝนที่ชโลมผิวกายอนสัตว์โลก ให้ชุ่มชื่นเย็นสบายเท่านั้นน้ำปรดสีดำที่อาเจียนออกมานี้จะต้มและกัดกินละลายตัวเองรวมทั้งไหลไปหล่อเลี้ยงทำท่านทรมาร์ัทโลกทั้งหลายที่ยู่ทัดไปยังเบื้ยองหน แม้ในทันทีที่ตายลงก็จะมังเกิดแวบขึ้นมาใหมา่เพื่อรองรับทันทรมานต่อไปอีกวนเวียนอยู่เช่นนี้นานชั่วกับกันเป็นพุทธันดรเลยทีเดี ต้องชดใช้วิบากกรรมอยู่เช่นนี้จนกระทั่งกรรมเริ่มเบาบางลงเมื่อถึงเวลาต้องภู้เขาจึงจะเริ่มตื่นเขินขึ้นตื่นเขินขึ้น,นอีกทั้งกายของสัตว์นรกก็จะค่อยๆหดเล็กลงหดเล็กลงและจะค่อยๆหดเล็กลงไปไเรื่อยกระทั่งไหนที่สุดก็สามารถลบหน ขึ้นมาจากปล่องภูเขาได้จากนั้นจะต้องไปรับทันทรมาโดยถูกนายเนยริยบาบช่วยกันจับกรองน้ำกรดสีดำร้อนที่ด้านล่างเป็นลำดับต่อไป